สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่ปลาวาฬชาวนาพันล้านจากจังหวัดยโสธรนะคะ วันนี้วันเสาร์แล้วค่ะทุกคนแม่ปลาวาฬจะพาเพื่อนๆนะคะ มาตำส้มตำกินกันค่ะเนาะอยากจะกินแบบจวดๆแม่ปลาวาฬเองก็เพิ่งฟื้นไข้มานะคะ ทุกคนนะแต่ไม่รู้แหละว่าเป็นอะไรนะทุกตอนนี้อุณหภูมิปกติแล้วก็เลยอยากจะกินจวดจวดนะคะมาจวดๆน้ำกันนะคะพี่น้องนะ อุปกรณ์นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ เส้นมะละกอค่ะสับเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นมะละกอนะคะมะเขือเทศค่ะ หรือมะเขือเขือเนาะค่ะมะเขือเทศหรือมะเขือเขือนั่นแหละอะแล้วก็พริกเนี่ย พริกแห้งค่ะ พริกแห้งแล้วก็ผ่านการคั่วไฟมาแล้วด้วยนะคะคั่วละคั่วกระเทียมค่ะ กระเทียมถั่วฝักยาวมะเขือเปราะแล้วก็หมักนาวอ้อและที่จะลืมไม่ได้นะคะทุกคน มันจะมีนี่ด้วยค่ะทุกคน หน้ามะขามเปียกเด้อพี่น้องไอ้ยะ <laughs> ย่านตะมูบ่เห็นหวดใส่แขนเสือเจ้าของเลยค่ะพี่น้องเอ้ยหน้ามะขามเปียกค่ะมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลปิ๊บนะ จะมีน้ำตาลปิ๊บด้วยแล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะมาลุยกันเลยนะจ๊ะทุกคน น้ำตาลปิ๊บแล้วก็ซีอิ๊วขาว มา ตำกันได้เลยจ้า ส่วนผสมนะคะ แม่ปวานให้ทุกคนเห็นชัดๆค่ะมีมะนาวนะคะ มะเขือเปราะค่ะถั่วฝักยาวพริกค่ะพริกที่คั่วด้วยนะคะคั่วละ อันนี้คั่วนะคะคั่ว จะเห็นว่าจะมีรอยไม่ไหม้อยู่บ้างนะคะคั่วเสร็จเรียบร้อยนะคะมะเขือเทศค่ะ เส้นมะละกอค่ะสับเรียบร้อยแล้วนะคะมะขามเปียกจ้าทุกคนน้ำตาลปิ๊บแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะตาเด็กสมบูรณ์อันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะทุกคนมาขั้นตอนแรกจะตำนี่ก่อนนะคะทุกคน แม่ปลาวาฬจะโขลกกระเทียมก่อนนะ ใส่กระเทียมกับพริกลงไปก่อนเนาะ ใส่กระเทียมกับพริกลงไปก่อนนะคะ กระเทียมกับพริกใส่เส้นมะละกอไปน้ำจังหน่อยนึงนะคะ อยากจะกินจวดจวดค่ะพี่น้อง เวลาเราฟื้นไข้เนาะ เราผ่านการแบบ พักผ่อนมาแล้วนี่ค่ะ ตอนที่เราพักผ่อนเราจะไม่อยากกินอะไรนะทุกคนเราอยากจะนอนอย่างเดียวใช่ปะ แต่นี่แม่ปลาวาฬนอนแค่วันเดียวเองนะ นอนแค่วันเดียว เป็นคนไข้ที่ฟื้นตัวเร็วมาก เพราะว่าแม่ประวานทำดีท็อกด้วย ทำดีท็อกค่ะ ทำดีท็อกกินน้ำสมุนไพรเยอะๆค่ะ จนแบบแซวกันเล่นๆว่าเอ๊ะหรือว่าเราติดโควิดกันมาแล้ววะแต่ว่า เราทำไมยังใช้ชีวิตปกติอยู่เลยอะ ไม่มีการแบบว่านอนซมอะทุกคน เนี่ยยังทำงานได้ปกติทุกวันนะ แล้วก็อุณหภูมิในร่างกายของแม่ประวานเองก็ วันนี้ก็35 องศาเองนะ 36.6 เนาะ ตอนไปวัดที่บริษัทอินเตอร์เพชร 35.5 เดินมาถึง MRT นะคะมาวัดก่อนจะนั่งรถ MRT กลับมาตะปูน อุณหภูมิ 36.6 ค่ะ <laughs> มันเดินไกลพอสมควรนะ อุณหภูมิไม่เกิน 37.5 องศาค่ะวันที่แม่ประวานไม่สบายนะอุณหภูมิ 37.2 องศาเอง ตอนนี้แม่ประวานใส่มะเขือเทศไปแล้วนะคะทุกคนมะเขือเทศเดี๋ยวจะใส่ มะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะแม่ประวานก็ชอบชิ้นเล็กๆค่ะทุกคนไม่ได้ชอบชิ้นใหญ่ๆนะบางทีเราไปซื้อเนี่ย ร้านเนี่ยเขาจะทำแบบชิ้นใหญ่ให้มากเลย ตอนนี้แม่ปานอยากจะกินชิ้นเล็กๆเพราะว่ามันเข้าน้ำเข้าเนื้อมากกว่านะคะ โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว น้ำลายไหลแล้วจ้ามีทั้งส้มมะขามเปียกด้วยนะคะวันนี้เสริมวิตามินซีตัวเองอะมะนาวค่ะทุกคน มะนาวแม่ปานจะใส่ไปทั้งเปลือกเลยนะคะทุกคนอะ ใส่ไปทั้งเปลือกเลยค่ะ มะนาวของเรา ใส่ไปทั้งเม็ดนี่แหละอะเจอเม็ดก็เคี้ยวเม็ดไปด้วยแล้วกันนี่ แล้วก็ถั่วฝักยาวอ่ะหั่นไปเลย ชอบหั่นสั้นหั่นยาวก็หั่นไปค่ะทุกคน อันนี้เราทำกินเองมันอยู่ที่เราว่าเราชอบแบบไหนนะจ๊ะ สูตรนี้สูตรแบบตามใจฉันนะ <laughs> อ่ะแม่ประวานจะใส่นี่ค่ะทุกคน น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บ จะเรียกน้ำตาลปี๊บถูกไหมมันเป็นน้ำตาลโตนดนะเนี่ยน้ำตาลโตนดน้ำตาลโตนดนะ ใส่ไป ใส่น้ำตาลโตนดไปแล้วนะคะแม่ประวานจะเพิ่มดอกเกลืออีกนิดนึงแล้วกัน จะใส่ดอกเกลือค่ะใส่ดอกเกลือไปนิดนึงนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะใส่ดอกเกลืออันนี้ไม่ใช่ผงชูรสนะ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนชอบนัวจะใส่ผงชูรสไปก็ได้แต่ว่าแม่ประวานไม่ได้กินผงชูรสมาโอ้นาน20 กว่าปีละ ใส่ซีอิ๊วขาวไปค่ะทุกคน ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะพี่น้อง ซีอิ๊วขาวตามด้วย น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก เป็นมะขามเปียกมาจากจังหวัดยโสธรค่ะทุกคนเนี่ยแช่ในน้ำอุ่นไว้ น้ำที่แช่ไว้ก็เป็นน้ำที่แม่ปานต้มสมุนไพรแล้วก็ใช้สูตรใช้ดมนั่นแหละค่ะ ใช้สูตรใช้ดม ใช้อบ ตัวเองโดยใช้ผ้าขาวม้านะคะนี่ทุกคน ไอ้ย่าดูสิ มันจะได้สีของน้ำมะขามเปียกด้วยค่ะ ทีนี้เราจะเอาเส้นมะละกอลงไปนะคะ ทำไมต้องตำใส่โคกหิน ตอนนี้ที่บ้านเหลือแต่โคกหินค่ะโคกไม่หินนะมันอยู่ที่โน่นน่ะ อยู่อตกแม่ประวานยังไม่ได้ไปเอา <laughs> ไปทุกวันแต่ไม่แบกโคกกลับมานะคะทุกคน โอ้ยแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อ่ะใส่เส้นมะละกอลงไปค่ะทุกคน ปาด ปาดแซ่บแซ่บอีหลีอ๋อเหรอ แซ่บอีหลีอ๋อเหรอเลยบัดนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วแซ่บแล้วมักนัวใส่นัวถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนที่แม่ประวานยังกินปูกินอะไรอยู่นะคะทุกคนเนาะ ก็จะใส่ปูนานะ ปูนาปูตัวเล็กๆนะคะไปหาไล่เก็บเนาะพ่อไถนาก็ไปเก็บกับปูนาน่ะมาค่ะมาโยนใส่กับกระปุกปลาแดกเนาะ บางทีมันยังไม่ตายเลยทุกคนเอาขึ้นมากินต่ออีกแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยพ่อแม่ก็พาเรากินแบบนั้นเนาะ แต่แม่ประวานเนี่ยไม่ได้กินแบบว่าไม่ได้กินพวกอาหารดิบๆ มาหลายปีแล้ว ลาบเลือดเนี่ยหยุดกินตอนอยู่ป.4 ค่ะทุกคน แล้วก็เนื้อสัตว์ทุกชนิดเนี่ยมาเลิกกิน ตอนอายุ28เลิกเลยค่ะเลิกไม่ได้ไปกินอีกแล้วค่ะ ตอนนี้อาหารที่แม่ประวานกินก็จะเป็นอาหารประเภท พวกผักผลไม้เห็ดถั่วอย่างไงนะคะทุกคน โอเค ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้วอ่ะมันอาจจะตำเหมือนว่าไม่สะใจนะแต่ว่าเนี่ย เข้ากันแล้วค่ะทุกคนเอาแค่คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นั้นเอง มาเดี๋ยวแม่ประวานจะตักใส่จานนะคะแล้วก็ไปกินกันได้แล้ว ตักใส่จานเลย มาเดี๋ยวตักใส่จานนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคน เอ้ย นี่ ถ้ามีผักบุ้งแดงเนาะผักบุ้งนานะคะใส่ไปด้วยได้เลยเอาไปกินกับนะเป็นผักข้างเคียงน่ะ วันนี้แม่ประวานมีขนมจีนแล้วค่ะทุกคน โอ้ยอย่าสวยมากสวยมากอ่ะเดี๋ยวต้องยกครกแล้วแหละ เดี๋ยวยกขออนุญาตยกครกละ แซ่บแซ่บแซ่บเลยค่ะแบบนี้ อ่ะยกครกเลย นี่หมดแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนค่ะทุกคนส้มตำแม่ประวานเสร็จแล้วนะคะมากินด้วยกันเลยอุ้ยแซ่บแซ่บ อ๋อได้กลิ่นกระเทียมแล้วก็น้ำมะขามเปียกมะนาวค่ะแซ่บแซ่บเลยค่ะถูกใจหลายหลายเลยแบบนี้พี่น้อง เอามาจวดน้ำกันเด้อค่ะ มาจวดน้ำกันค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ มา ลุยกันเลยจ้า อย่าลืมเจอกับแม่ประวานได้ใหม่ EP หน้านะคะทุกคน ถ้าเรื่องข้าวอินทรีย์นะคะผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะจากจังหวัดยโสธรนะ สอบถามแม่ประวานได้โอเคจ้า